เบื่อ นี่เป็นงานเลี้ยงรุ่นที่น่าเบื่อที่สุด คนก็น่าเบื่อ อาหารก็น่าเบื่อ แต่ที่น่าเบื่อกว่า คือการเจอแฟนเก่ามากับแฟนใหม่ จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะเลือกคนได้ดีกว่านี้
พวกเราอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนไม่ค่อยมีอนาคตเลยเนาะ
เนี่ยเหรอ อนาคต ไอ้เติ้ล มึงเป็นไรเนี่ย มึงใช้แขนพูดเหรอ เลิกโม้สักทีได้ไหม ปากมึงเหม็นมากเลยเนี่ย อืม ไอ้เบนซ์ ไปโรงแรมเถอะครับ ไอ้เจมส์ โกหกอีกแล้ว เหมือนที่มึงเคยบอกว่ามึงแมนไง ไอ้ทู ใส่หูฟังทำไมวะ ฟังเพลงอยู่บ้านไหม ไม่เคยคิดเลยว่าโตมาพวกมึงจะน่าเบื่อขนาดนี้
อ้าวกัน เล่น อาร์ โอ วี เหมือนกันเหรอ เอ้ยโต๊ะเราก็เล่นอะเล่นด้วยกันปะ
อ๋อมาด้วยเหรอ
เล่นเลยฝ้าย เราไม่มีทีมอะ
อีอะไรวะมีทีมเนี่ยโค้ชเขาไม่ได้ห้าคน
นี่ไง เออ
เออ
เอาดิเอา
เอาดิ
ห้าคนแล้ว งั้นเข้าเกมเลยนะเราไปรอในเกม
ก็มาดิเอาดิเอาดิเออ
เจอกันนะ
เจอกัน
พวกมึงเล่นด้วยเหรอวะ
เล่นดิ
โมบ้าเกมทุกเกม
โอ้โหโหลดยังโหลดก่อนหนูอะไหนดูดิ
เมมเต็มว่ะ
มานี่มานี่
เดี๋ยวมึงมึงจะลบเก็บอะไรกูอะ
ลบ
ทู โหลดเกมเลยนะ
อ๋อ
เอายังเนี่ยรอนานแล้วนะ เออรอแป๊บนึงจะรีบแพ้ไปไหน
กูทำรูปโปรไฟล์มาแจกอยู่ในกรุ๊ปอะ เอาไปใช้ด้วยนะ
อย่างฮ่า ชื่อเลยวะ
Welcome to Arena of Valor. Prepare to engage.
เดี๋ยว กูว่าเอากลางเลยดีกว่าวะตัวพวกเราได้เปรียบ ไป
เฮ้ยมึงไม่มา
ไม่เอาอ่ะ ว่าไม่ work
ก็มึงไม่มามันเลยไม่ work ไงห้าต่อสี่ คิดบ้าง
ระวังนะมึงมันหายตัวได้ โอ๊ยแล้วทำไมมึงหนีเลยอ่ะมึงไม่ช่วยกูอ่ะ อีเติ้ลมึงเอาแต่ฟาร์มแบบเนี้ยแล้วที่มันจะรอดเหรอวะ
กูเก่ง
ยังไงวะ มึง กูเจอไอริว่ะ
โหมันอยู่ร่างกายไม่เป็นไรหรอก
มึงมึง มัน เข้ามา
Legendary Ultimate. An ally has been defeated. You have been defeated.
ยุงลาย กัดคนตายได้นะน้อง
ตัวเองเขาง่วงแล้วเขาอยากกลับบ้าน
ตัวเองเขาขอโทษเรื่องนี้เขาซีเรียส คิดซะว่าเป็นค่ากระเป๋าแล้วที่เขาซื้อให้อะ
มึงเข้าก่อนเลย
มึงอะเข้าก่อนกูเป็น carry
ไม่เอากูใส่ skill ไกลได้ไปก่อนเลยมึงย้อนนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยมันมาแล้ว
เสร็จกูแน่
เฮ้ย เฮ้ย
ใครโทรมาวะ เจมส์ อืม แม่งเอ้ย
ขี้โกงแบบนี้เลยไม่มีใครคบไง
คุณเติ้ลสวัสดีครับ
อ๋อมาด้วยเหรอ
ใครเป็นลูกน้องมึงนี่สวยชิบหายเลย
กันระวัง
เฮ้ย
อีกสามสิบวิ เจอกัน
เฮ้ยไอ้เบน ไอ้เบน ว้าว
กูมีแผน
ชอมาช่วยหน่อยดิชอ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยกูยังไม่ตาย ขอดูเลยดิเฮ้ยเดี๋ยวกูเจอมันตัวตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ย
เออมึงตามคลิป
เข้าไปเลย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 
มันยังไม่เกิดอ่ะมึงยิงต้องยิงป้อมนะ
ชนะได้ชนะได้ตีป้อมเลยตีป้อมเลยเร็ว
ฝ้ายโทรหามันเลยมันเริ่มก่อน
เออได้
มึงอีฝ้ายจะโทรหามึงแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องกลัวกูตั้งไนท์โหมดไว้แล้ว ใครก็โทรเข้าเครื่องกูไม่ได้
ตีคีบมึงจะตีคีบมึงตีป้อมหัวมึงตีคีบอีกแล้ว
มันจะเกิดแล้วเว้ยยิงป้อม
มึงได้เซตปุ่มยิงป้อมมาปะเนี่ย
ไม่ได้เซตปุ่มนะ
โอ้มึงเดินออกมาแล้วครับยิงใหม่
มาแล้วเข้าไปใหม่ยิงป้อมเลยยิงป้อมยิงป้อมแล้วไอ้เหี้ยตายตายแล้วโอ๊ย
ไอ้เชี่ยมันมีปุ่ม ยิงป้อมได้เหรอวะ
แม่งกล่าวเหมือนเดิม
ตอนแม่งเกิดมาโดนลมปัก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 
แม่งมึงโดนแม่งยิงขีปุ่มมีให้เซตอ่ะ มึงไม่เซตยิงป้อมอ่ะ
เอ้ยแล้วพวกพวกมึงเซตกันเหรอวะปุ่มตีป้อมอ่ะ
เซตสิครับเซตอยู่แล้ว
เซตกันหมด
ไม่ต้องพูดมึงก็โดนแก๊กดึงมึงก็ตีไม่โดน
ที่ด่าในใจ กูไม่ขอโทษนะ เพราะว่าพวกมึงคงไม่รู้ตัวหรอก แต่ แมตช์เนี้ย สะใจมากเพื่อน
หนักสุดคือมันไม่ยิงป้อม
บางทีก็ชนะอยู่แล้ว
ป้อม
กูคนเดียวกูกูไม่แพ้ พวกมึงแม่ง ไม่เปลี่ยนไปเลยวะ
เฮ้ยกูว่าเราไปโปรลีกกันดีกว่าวะ
เพอเจอร์
ไอ้เติ้ลกูว่ามึงคนคิดบวกดีนะ